Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ กับเกม The Sims Freeplay เย้ วันนี้นะคะก็ไม่ได้มาสอนทำ quest นะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนทุกคนนะคะทำการเซฟเกม The Sims Freeplay นะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นหรือว่าใครที่แบบยังเซฟไม่เป็นยังทำไม่เป็นนะคะ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนทุกๆคนเลยนะคะ ก่อนจะไปดูคลิปก็ขอฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะ โอเค เราไปเริ่มทำกันเลย ให้ทุกคนกดที่จุดสามจุดด้านล่างตรงขวามือตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้เลย ข้างๆตะกร้าสีม่วงๆนะ พอกดมาแล้วนะคะ มันจะเข้ามาหน้านี้ แล้วให้ทุกคนกดที่รูปกุญแจตรงนี้ นี่เห็นไหม กดเข้าไปเลยนะ โอเค พอมันเข้ามาหน้านี้นะ ให้ทุกคนอ่าเลือกล็อกอิน Facebook นะคะ นี่ กดตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยนะ โอเค ตรงนี้ก็ต้องรอมันก่อนเนาะ โอเค อ้าว นี่นะคะ คือตรงนี้นะคะ ก็คิดว่าอ่าหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาแบบนี้เนาะ ที่แบบเซฟไม่ได้ มันขึ้นมาหน้านี้ค่ะ ต้องทำยังไง อะไรยังไงนะคะ เราจะมาสอนวิธีแก้กันนะคะ ให้ทุกคนกลับมาที่เกมกันก่อนเนาะ โอเค ให้ทุกคนนะคะทำการกดออกจากเกมนะคะ ไปหน้าจอมือถือของเรานะคะ กดออกไปเลยนะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะทำการลบ Facebook ออกนะคะ นี่ ถอนการติดตั้งนะคะ นี่ ลบไปเลยนะ โอเค โอเคค่ะ นี่ค่ะ Facebook เราหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับเข้ามาที่เกมเหมือนเดิมเนาะ โอเค แล้วกลับมาหน้านี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดล็อกอินเหมือนเดิมนะคะ กดไปเหมือนเมื่อกี้เลย โอเค นี่นะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้ให้เราเลยนะคะ ให้เรานะคะ อ่า ทำการใส่ อ่า อีเมล Facebook ของเรานะคะ แล้วก็รหัสผ่าน Facebook ของเราที่เราลบทิ้งไปเมื่อกี้นะ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะ ตรงคำว่า อ่ะ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว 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 เออ โอเคค่ะ ตรง อ่า ที่มันบอกว่ารหัสผ่าน Facebook นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ทำ มันจะให้เราใส่สองรอบนะคะ หลังจากที่เราใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน โอเค เราจะใส่ไปก่อนเนาะ โอเค หลังจากที่เราใส่อีเมล ใส่รหัสผ่านนะคะ มันจะให้เราใส่รหัสผ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันต้องใส่ซ้ำสองรอบนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันรหัสผ่านของเรานั่นเองนะคะ พอเรากดเข้าสู่ระบบมา มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะคะ นี่เห็นไหม ขอย้ำนะคะว่าต้องใส่รหัสผ่านซ้ำสองรอบนะคะ เมื่อเป็นการยืนยันนะคะ พอกดเข้าสู่ระบบมา มันจะขึ้นมาหน้านี้ แล้วให้ทุกคนนะคะทำการกดดำเนินการต่อเลยนะคะ โอเค นี่นะคะก็จะเป็นการล็อกอินกับ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปกดที่ลูกศรย้อนกลับนะคะ นี่เห็นไหม กดลูกศรย้อนกลับนะ โอเค มันจะย้อนกลับมาหน้านี้นะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะทำการกดที่รูปก้อนเมฆนะคะ นี่เห็นไหมตรงนี้นะ อ่า โอเค นี่เห็นไหม นี่ตรงนี้นะ นี่กดไปเลยนะ กดไปเลย นี่นะคะก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ใครที่เพิ่งเซฟเป็นครั้งแรกนะคะ มันจะมีให้เราเลือกสองตัวเลือกนะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกเซฟเกมนะคะ อันด้านบนนะคะนี่ แต่ว่าเราเคยเซฟไปแล้วเนาะ มันก็ขึ้นมาให้เราแค่อันเดียว แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วกดเครื่องหมายถูก เข้าไปเลยนะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้หรือว่าขึ้นมาหน้านี้นะคะ แปลว่ามันทำการเซฟให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็กดเครื่องหมายถูกไปเลย โอเค นี่นะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือมาสอนทุกๆคนนะคะทำการเซฟเกม The Sims Free Play นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เซฟไม่เป็นหรือว่าทำไม่เป็นนั่นเองนะคะ ก็วิธีดาวน์โหลด The Sims Freeplay ในระบบของ iOS นะคะ ตอนนี้ก็ใช้วิธีนี้อยู่นะคะ ก็คือเซฟจากอีกเครื่องหนึ่งมาใส่อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ อ่ายืมโทรศัพท์อ่า Android ของเพื่อนมานะคะ แล้วก็หรือว่าของใครก็ได้ที่มีอ่ะ ดาวน์โหลด The Sims เนี่ยไม่จำกัดมาก่อนเนาะ อ่าเราทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็กดเข้าไปดูกันได้นะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะ หรือว่าอยากให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่ประมาณนี้แหละเนาะก็คือมาสอนเซฟเกมนั่นเองเนาะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าพูดผิดประการใดหรือว่ามีเสียงรบกวนมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะที่บ้านมีการก่อสร้างอยู่เนาะ ซึ่งอาจจะมีเสียงแบบรบกวนหรือว่าเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย